ท่ามกลางความก้าวหน้าที่เห็นได้ในระบบนิเวศของโทเค็นชิบะอินุชุมชนสกุลเงินดิจิตอล meme coin ได้ทำการเปิดตัวนิตยสาร The Shib ฉบับล่าสุด ซึ่งได้ดึงดูดความสนใจของผู้ที่ชื่นชอบลงทุนในตลาดสกุลเงินดิจิตอลเป็นอย่างมาก โดยนิตยสาร The Shib ถือเป็นนิตยสาร meme coin ฉบับที่ 18 ที่ยังคงเน้นย้ำถึงความพยายามในการเข้ารหัสที่น่าทึ่งของโทเค็นมีมธีมสุนัขสิ่งเหล่านี้ได้จุดประกายความกระตือรือร้นของเหล่านักลงทุนเป็นอย่างมาก ในขณะที่ชิบะอินุแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการปฏิวัติการลงทุนด้านการเข้ารหัสลับเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยส่งเสริม tokenomics ในตลาดของโทเค็นเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามหลังจากการเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งของชิบะเมื่อเร็วๆนี้โทเค็นมีการซื้อขายเป็นโซนสีแดงซะส่วนใหญ่ทำให้เกิดกระแสการเก็งกำไรเป็นอย่างมากในหมู่ของผู้ค้าและนักลงทุนในตลาดคริปโตทั่วโลกท่ามกลางความก้าวหน้ามากมายที่จัดแสดงในนิตยสารของ meme coin ความสนใจส่วนใหญ่ได้ดึงดูดไปที่การเปิดตัวโทเค็น DAMN ซึ่งเป็นโทเค็นล่าสุดของระบบนิเวศชิบะอินุด้วยการวางตำแหน่งเป็น SOL Killer โทเค็นได้รับการแนะนำให้รู้จักกับระบบนิเวศของชิบะโดย WoopSwap ซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจที่เน้นชุมชนเป็นศูนย์กลางบนชิบะ Realm Layer 2 ในขณะเดียวกันนิตยสารดังกล่าวยังดึงดูดความสนใจไปที่โครงการ NFT ของชิบะอินุซึ่งรายล้อมด้วยลูมิซึ่งเป็นคอลเลคชันหุ่นยนต์ NFT หนึ่งเดียวในระบบนิเวศ ซึ่งมาพร้อมกับโทเค็นจารึกลูมิบอท SRC20 ลูมิและลูมซึ่งมีอยู่บน WoopSwap บนชิบะ Realm ซึ่งเป็นคอลเลคชันที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อขยายขอบเขตการเข้ารหัสลับของโทเค็นชิบะอินุแต่อย่างไรก็ตามเนื่องด้วยสกุลเงินดิจิตอลส่วนใหญ่ยังคงซื้อขายกันอยู่ในโซนสีแดงในวันนี้โดยดอทคอยซึ่งเป็นคู่แข่งของชิบะอินุยังคงได้รับการสูบฉีดอย่างมากเนื่องจากชิบะคิลเลอร์ซึ่งเป็นสมาชิกคนสำคัญของชิบะอินุได้รับความสนใจจากชิบะและโฟกี้ดูเหมือนว่าในอนาคตจะติดตามสกุลเงินดิจิตอลมีมที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามมูลค่าของเหล่าเทรดเดอร์ทั่วโลก สิ่งนี้ได้กระตุ้นให้เกิดการคาดเดาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของราคาโทเค็นชิบะอินุในอนาคตว่าจะสามารถฆ่าดอทคอยได้หรือไม่ และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุนั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 307 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเหรียญมีการซื้อขายกันบวกเพิ่มขึ้นมา 0.92% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเราได้กลับเข้าสู่โซนสีเขียวอีกครั้งในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD นั้นเริ่มที่จะส่งสัญญาณตัดผ่านยืนเหนือเส้น Signal Line ได้ โดยล่าสุดตอนนี้ Histogram ของ MACD เองเริ่มมีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้าเรายังคงรอลุ้นกันต่อไปว่าชิบะอินุนั้นจะสามารถกลับขึ้นสู่จุดสูงสุดเดิมได้หรือไม่ โดยล่าสุดตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคของฟิโบนัชชีเองยังคงบ่งบอกว่าระดับแนวต้านที่สำคัญของชิบะอินุนั้นต้องเผชิญกับระดับราคาที่ 3814 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และแนวรับที่สำคัญหากเหรียญร่วงมานั้นเรายังคงมองว่าอยู่ที่ระดับราคา 234 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ